อ่าสบายดีท่านผู้ชมสบายดีช่วงตอนเที่ยง บัดนี้เราก็ ออกจากสนามหลวงไปที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าแอดมินเองก็ขอออกกำลังกายคือเก่า <laughs> อ่าก็คือ จุดประสงค์ก็คือจะย่างจากนับตั้งแต่สนามหลวงจนไปฮอด เอ็ม อาร์ MRT ของสนามไชแล้วก็จะไปขึ้นขี่รถไฟฟ้า MRT อยู่สนามไชแต่ว่าแน่นอน มาคนเดียวแล้วก็เป็นครั้งทำอิฐที่ว่าจะไปขึ้น MRT คนเดียวบ่ฮู้ว่าจะไปสู่จุดหมายปลายทางถูกหรือผิดฉะนั้นฝากท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้ทางช่อง KINOY Channel ให้ทางแอดมินเด้อด้วยการ เบิ่งช่องของ แอดมินแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้แน่เพื่อว่าเขาจะมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปเอาตอนนี้เฮาสิย่าง เว้าหลายท่านผู้ชมสิเมื่อยเมื่อยเมื่อยนำโอเค <laughs> โอ้หลังจากที่ว่าเฮา เฮาเข้าไป ไปในอันนั้นอันน่ะสนามหลวงเฮาก็เห็นมีแต่แนวจบงามๆเป็นบุญตาที่ได้เห็นเอาบัดนี้เฮาจะเดินทางไปสถานีเพื่อจะจุดมุ่งหมายปลายทางแม่น อาจจะไป อ่าลืมชื่อ ไปลง MRT ที่ใกล้สุดกับ เบิ่งกำแพง สูงใหญ่แท้กำแพง รถโดยสารประจำทางก็มี อ่ารถจักรครับส่งหรือว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างก็มี ที่จะไปวัน MRT แต่ว่าแอดมินขอ ขอย่างเอาซะเพราะว่า ยังคงพอมีเวลา อ่าเบิ่งน้องๆเขาจะมาซื้อ ซื้อน้ำซื้อ โค้ก
เจ้า ที่ว่า อ่า มีท่านผู้ชมหลายท่านเพิ่นก็บอกว่าตอนมา สวนสนามหลวงหั้นน่ะว่าเป็นหยังบ่ขี่ MRT อ่า แน่นอนล่ะแอดมินเองก็บ่รู้ <laughs> รู้แต่ว่าออกจากโรงแรมบ่อนพักแล้วก็ขี่รถ บี ที เอส แล้วก็มาลงอยู่บ่อนสยามไปตามแผนผังหั้นแหละ ทำอิฐก็ย่าง ย่างไปย่างมา โอ้ บ่ไหวเมื่อย เขาว่ายังไกลเดะว่าซั้น
เดี๋ยวฮอดจุดนั้นเราก็จะต่อพักก่อนแบตเตอรี่สิหมดแล้ว อ่ะคือเก่าท่านผู้ชมเราก็อาศัย Google Map เป็นเพื่อนนำทาง อาศัย Google Map หึบ่ถึงแล้วว่ะไปทางไหน MRT อ้าวบ่ถือซะนั้นบัดนี้ <laughs> ไปทางไหนบัดนี้ น่าจะไปทางไหนบ้างน่าจะไปทางนี้เข้าไป เข้าไปนำ Google เลยท่านผู้ชมคันเพิ่นตั๋วเฮาเฮาก็บ่ถือทางหั้นแหล้วบ่ว่าเพิ่นสิตั๋วเฮาเนาะฮะบ่ว่าเพิ่นสิขี้ขี้ฮ้ายปานนั้นสิตั๋วเฮาโอเค น่าจะแม่นตัวนี้โอเคอ้าวถูกต้องอีกเทื่อหนึ่งท่านผู้ชมจะเป็นบ้านเพิ่นงามเนาะแต่มันงามนี่ย่างเบื้องผมอ่ะถึงทางแล้วบัดนี้นะเราจะไปขี่ MRT กัน เบิ่งว่าสิสิไปถือกบ่บ่ถือกก็สิวนเวียนอยู่แล้วนะ <laughs> ป้าอันที่ว่าสนามหลวงนี่กว้างขนาดเลยครับผู้ชมกว้างเลยอ่าเฮาย่างก็เมื่อยเติบเฮาแต่ว่าคุ้มเพราะว่าเฮาบ่เคยเห็นเห็นแต่แต่ว่าเจอแต่สิ่งจมๆงามนะเฮ็ดให้เฮาหายเมื่อยทันทีเลยท่านผู้ชมนี่เฮายังคงเห็นอยู่นอกมันอยู่นี่เห็นบ่ โรงเรียนบาสิทธาธิตศึกษามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณ์ นะ ต่อไปอ่านบ่ออก <laughs> เคยโรงเรียนทรงสิวะเนาะ โอ้ อ่าโอเค ขอนั่งแป๊บหนึ่งก็ท่านผู้ชม บ่ไหวขาลอยแล้ว เฮ้ยอีกหน่อยนึงก็ฮ้อนเออ โอ้ แต่ว่าก็ มันอากาศจะร้อนแน่ <laughs> อ่าโอเค อ่าไปต่อ ไปต่อไปต่อ อ่า อ๋อห้องเรียนอะไรนะนี่น้องๆ ฮัลโหล
เดินทะลุนี่ไปดิไปแล้วป่ะพี่ไปฝั่งนี้ดิ
<laughs>
ขโมยผู้ชาย แล้วเลิกเรียนกลับบ้านหมดแล้ว อย่าไปดูสวนกุหลาบอ่ะ โอ้ยมันจะเดินอ้อมไกลทำเพื่อ น้องหน่อยจ้า
นี่รถประจำทางเพิ่นก็มีอยู่
โอ้ เห็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วนี่ สงสัยเพิ่นต้อง มาขึ้น ออกมาจาก MRT แน่นอน คือท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่า คือบ่ขี่ MRT มาแล้วก็มาลงสนามชัยแล้วก็ไป ที่สนามหลวงบึดเดียวก็ฮอดเพิ่นว่าซั้น แม่นละแม่นละถือว่าเราใกล้ฮอดจุดหมายปลายทางแล้วท่านผู้ชม อ่ามาฮอดนี่เราอยู่ไสล่ะน้อ นาง Siri หรือว่า จี พี เอส เพิ่นก็บอกว่าอยู่แถวนี้ล่ะท่านผู้ชมแต่เราบ่รู้ว่าจุดใดเดี๋ยวไปสอบถามเขาเจ้าเบิ่งก่อนจักหน่อยกลายไปอีกยากแท้นี่
อันนี้จะเป็นของหยังเนาะ นี่ท่านผู้ชม ในที่สุดเราก็มาฮอดแล้ว มาฮอด MRT ไปที่เรียบร้อยแล้วนี่ <laughs> แล้วเราก็จะไปเข้า MRT ฮอดแล้วมาถึงต้องแล้ว อ้าว เย้ ในที่สุดก็ MRT สนามชัย ห้ามยังไงนี่ ห้ามสูบยา ห้ามรับประทานอาหารห้าม นำสัมภาระโอเคเฮาก็ ต้องได้มาเข้าอยู่ มาลงอยู่พี่ตัวนี้พี่ ตัวเมื่อกี้มันตัวขึ้น ตัวนี้คือตัวลง อ่าฮะ โอเค เย้ แล้ว แล้ว อ่ะเห็นแล้วบัดนี้ เห็นแล้ว ทางเข้าทางเรือทางออก โอเคเห็นแล้ว โอเค นี่ทางเด็กซีแล้วก็ไป ปากคลองตลาด หาท่าเรือราชนี ทางเข้า อ๋อโอเค โอ้เริ่มเย็นแล้วบัดนี้ เมื่อกี้ฮ้อนแท้ฮ้อนวะโอ้ อ่ะโอเค อ่ะ ประมาณอยู่ที่ชั้นที่สาม บ่แม่นชั้นบอกผิดท่านผู้ชมอยู่ที่ลุ่มมันนะ ถึงอยู่ ช่วงที่สาม อ้อ โอเค ไง ถือว่าการมากรุงเทพในครั้งนี้มาเที่ยวครั้งนี้ เราก็ได้เห็นหลายบ่อนหลายที่สถานี อ่าบ่ว่าจะเป็นสถานี บี ที เอส สถานี MRT แต่ว่าสิ่งสำคัญในสถานที่ท่องเที่ยวมีแต่บ่อนน่าสนใจท่านผู้ชม อ่าเฉพาะพระราชวังนี่โอ้จบงามหลาย โอเค แล้วเราก็มา ซอกเบิ่งแมปอย่างนี้ เส้นทางที่เราจะไป อยู่ไสบัดนี้ น่าจะ น่าจะช้าหน่อยหนึ่ง โอเค อ่า แป๊บนึง ตอนนี้เราอยู่วันนี้อยู่ตัวนี้อยู่สถานีสนสนามไซ บี แอล สามสิบเอ็ด แต่ว่าเราเป้าหมายเราจะไปไปทางกำแพงเพชรกำแพงเพชรกำแพงเพชรอยู่ซั่นกำแพงเพชรบอกข่อยแน่เจ้าอยู่ไสหึโอ้ย โอเค บี แอล สิบสอง กำแพงเพชรเราเห็นแล้วเราก็ต้องไปลงสถานีอยู่นี่โอเคกำแพงเพชร บี แอล สิบสองแล้วนอกจากนั้นเราก็มากดสอกอยู่นี่ บี แอล สิบสองเอ่อเบิ่งเงินก่อนว่ามันราคาใช้จ่ายเท่าไหร่เพชรบุรีใช่ล่ะกำแพงเพชรหึสนามไซโอ้ตัวนี้บ่มีแสดงว่าเราต้องมาเบิ่งตู้ตัวใหม่โอเคอ่ายังงงๆอยู่เลยนี่ท่านผู้ชมเอ้ยเราสอกหากำแพงเพชรเมื่อกี้คือบ่มี บี แอล ตาลายแห้งแล้วเลยนี่เด้อยู่ไสบอกให้ทีเจ้าอยู่ไสกำแพงเพชรเออนี่คือ บี แอล สิบสองเห็นแล้วสี่สิบสองบาทโอเคแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่งเด้อตู้ทาข่อยแน่ตู้ตู้ตู้ทาข่อยแน่ว่าข่อยมีเงินฮอดเจ้าบ่สี่สิบสองบาทเขามีเงินอันนี้เฮ็ดเทียหลายเทื่อเตือมันมันบ่มีถุงใส่ท่านผู้ชมอ่าสี่สิบสองน่าจะบ่ฮอดสี่สิบสองถ้าเราบ่มีเราก็ต้องได้ซอกบ่ใหม่โอ้เรามีเงินอันนี้เงินลาวใส่บ่ได้ติบ่เนาะ <laughs> โอเคสี่สิบสองแป๊บนึงอ่ะเห็นแล้วบัดนี้กดเข้าไปนี่ใช่ละกำแพงเพชรกำแพงเพชรโอ้ยตาตาข่อยคือเป็นจังซี่อ๋อกำแพงเพชรสี่สิบสอง
แม่งไปสายสีม่วงเหรอวะ
เอ่อ
โดนขโมยแล้วมั้งเนี่ย
เขามีตัวนี้เป็นเป็นใบเขาก็เอามาใส่นี่โอเคโอเคหึโอเค <laughs> ได้แล้วเขาก็จะได้เป็นแบบสีอันนี้มาสีดำมามาต่อบัดนี้ครับมาต่อ ขอบคุณ <laughs> Thank you โอ้งามงามงามอ๋อสถานีนี่ท่านผู้ชมอันนี้บ่ที่ว่าทางท่านผู้ชมที่ติดตามให้เพิ่นแนะนำแนะนำว่าให้มาอ่ารีวิวเบิ่งสถานีสถานีอ่าอยู่เขตแถวสนามชัยบ่เมื่อกี้อยู่นี่ว่างามหลายว่าซั่นในการตกแต่งเอ้มาเบิ่งแล้วตัวนี้การออกแบบตกแต่งเป็นลักษณะแบบใดท่านผู้ชมอ่าเป็นคือคือกันกับว่าเนี่ยก็รถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมมงคลโอ้คล้ายๆคือกันกับเราไปเมื่อกี้นี่นะสนามหลวงโอ้งามงามงามหลายอ่าเราสิไปทางใดล่ะบัดนี้อ่าเราไปตัวใดมานี่ลืมเบิ่งแป๊บหนึ่งเฮามาฮอดนี่เฮาบ่ฮู้ทางไปเฮาก็มาเบิ่งอยู่นี่ตื่มท่านผู้ชมก็คือตอนนี้เฮาอยู่จุดนี้ตัวนี้คันว่าสิมาเอออันนี้บ่แม่นอันนี้จะเป็นถนนฉะนั้นเฮาต้องได้ได้ลงมาทาง MRT ตัวนี้ บี แอล สามสิบสอง ลงมาเออแม่นนั่นแหละโอเคบ่แม่นน่าจะบ่แม่นก็ <laughs> บ่ซั่นสิว่าโอเคลองผิดลองถูกเด้อครับโอเคลองตื่มว้าวงามงามงามตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทางเข้าหลังจากนั้นนี่ทางเข้าโอเคเห็นแล้วบัดนี้ บี แอล สามสิบสอง นะ บี แอล สามสิบเอ็ด ฮะตัว บี แอล สามสิบเอ็ด สนามไส้ บี แอล สามสิบเอ็ดอีหยังกะยาบาแต่มันฮอดมันใส่ละเมื่อกี้นี่กำแพงเพชรเออโอเคฮอดคือกันนี่รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วบาดนี้รอดแล้วโอ้ยรอดแล้วถึกแล้วเออมาอีกเที่ยวหน้าได้สบายแล้วบัดนี้นะ <laughs> เอออ่าเด็กกำแพงเพชร บี แอล สิบสองกำแพงเพชรโอเค go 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 just waiting for the train coming. No, you should stand here. Okay, stand here for safety. โอ้โหคนหลายครับผู้ชมคนหลายคนหลาย ທີ່ວ່າເຮົາຍ່າງໄປຢູ່ຫັ້ນບໍ່ແມ່ນເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຕ້ອງແມ່ນຕົວນີ້ເດີ ສອງ ຈະມີຈາກກຳແພງເພັດ ນີ້ บี แอล สอง บี แอล ศูนย์ หนึ่ง แต่ว่าเฮาอยู่นี่ บี แอล นี้ กำแพง กำแพงเพชร เพื่อความแน่ใจชัวร์ นี่เพื่อความแน่ใจอยู่โซนนี้ตัวนี้ ถึงแล้ว สาม สี่ อ่ามาแล้วตอนนี้ มาแล้วตอนนี้ ให้เขาเจ้าลงก่อน โอ้เย็น เย็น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 
สถานีต่อไป สถานีสามยอด Next station สามยอด
เจ้าต้องขอขอบใจที่ท่านผู้ชมแนะนำให้ มาขี่ MRT ตอนกลับ ก็เห็นได้ท่านผู้ชมถือว่าก็ไวสมควรเดะนี่ แต่ว่าแน่นอนน่ะสำหรับ MRT นี่คือการออกแบบแม่นใช้แล่นในเฉพาะตัวเมืองเท่านั้น
สถานีสามยอด สามยอด โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สามยอด Station. Please mind the gap between สถานีต่อไป สถานีสีลม ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเขียวอ่อนได้ที่สถา Next station, Silom. Passengers can connect to the Light Green Line at this station.
เรากำลังจะไปกำแพงเพชร
สถานีต่อไป สถานีกำแพงเพชร Next station กำแพงเพชร สถานีกำแพงเพชร กำแพงเพชร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ กำแพงเพชร Station. Please mind the gap between train and platform.
เนาะท่านผู้ชมเอาละเฮาก็สามารถมาฮอดสถานที่จุดหมายปลายทาง คือสถานีกำแพงเพชรเป็นที่เรียบร้อย ก็เห็นได้ว่าแอดมินเองก็เริ่มรู้รู้สึกว่า เออเข้าใจในการที่นำใช้รถไฟบ่ว่าจะเป็นทาง บี ที เอส ก็คือ MRT ก็เห็นได้ถึงว่าการไปกันมาก็เริ่มคล่องตัวขึ้นแล้ว ก็เริ่มมีความแบบว่าเข้าใจวิธีไปแล้วแน่แล้วท่านผู้ชมแต่อาจจะยังกะเกอะกะกะหน่อยหนึงก็ก็สิดีขึ้นถ้าหากมาเที่ยวหน้าก็คงจะไปได้แบบสบายๆแล้วต่อไปนะ ก็ดีใจนำ ดีใจนำอ่าท่านผู้ชมโดยเฉพาะแม่นทั้ง อ่าพี่น้องคนไทยที่ว่าได้นำใช้ MRT หรือว่า บี ที เอส อยู่ในตัวเมือง เพราะว่ารถไฟนี่แม่นเขาจะออกแบบมารับใช้เฉพาะในตัวเมืองบ่ว่าจะเป็นทั้ง MRT แล้วก็ บี ที เอส ก็แล้วแล้วแต่ฉะนั้นมันก็เป็นการสะดวกหลายให้ในผู้คนในการเดินทางไปมาให้คล่องตัวขึ้น อ่าโอเค ดีใจนำเด้อตัวนี้แม่นทางออก พี แอล สิบสอง หนึ่งสอง ถือแล้วท่านผู้ชมเราก็จะออกไปทางตลาดจตุจักรตลาดนัดตลาดนัดกำแพงเพชรสองทางออก เวลาออกเขาก็มาส่งนี่เพิ่นตัวนี้จะเป็นผู้ส่งนี่ถ้าเป็นการ์ดเขาจะเป็นลักษณะแบบสอดใส่แต่ว่าอันนี้มันเป็นมันเป็นเหรียญคล้ายๆคืออย่างเหรียญเป็นวงกลมมันต้องได้ป้อนลงหลุมโอ้พอท่านจะขึ้นไปเทิงปานใดล่ะท่านผู้ชมร้อนอยู่เทิงนะอากาศร้อนหลายอยู่นี่เย็นดีแต่ก็จำเป็นเฮาได้มาแล้วเฮาต้องได้ได้ออกไปทางออกกำแพงเพชรหนึ่งสองอันนี้ออกแล้วกำแพงเพชรสองโอเคเฮาต้องได้ออกหนึ่งเพื่อว่าจะไปบขสจะค่อยถือถ้าไปตรงนั้นมันบ่ถือบางเทื่อต้องได้ถามเด้อท่านผู้ชมแม่นไผมานี่ก็เอาการถามเป็นส่วนใหญ่ล่ะถ้าเฮาบ่ฮู้นะเพราะว่าการถามมันสิเฮ็ดให้เฮาชัดเจนขึ้นเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาในการลงลือของเฮานั่นเองท่านผู้ชมฉะนั้นต้อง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 ฮู้หนึ่งคือที่ต้องฮู้ว่าเฮาสิไปไสสองเฮาต้องไปตามขั้นตอนการแนะนำของเพิ่นประมาณนั้นอ้าวขึ้นมาทางพื้นดินแล้วบัดนี้เมื่อกี้นี่อยู่ใต้ดินตัวนี้อยู่หน้าดินแล้วเอ้าโอ้แม่นแล้วจื้อแล้วบัดนี้จื้อแล้วจื้อแล้วเอ้ยท่านผู้ชมในที่สุดในที่สุดขออนุญาตเอาออกแล้วฮ้อนหลายในที่สุดแอดมินก็มาถือมาได้ด้วยตัวตัวเองมาจากสนามหลวงขี่มามาฮอดกำแพงเพชรนี่ไปที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนี่คือปลายทางของเราโดย MRT ถือว่าการค่อนข้างว่าไวที่สุดท่านผู้ชมดีใจเว้ยเย้ดีใจเว้ยว่าซั่น <laughs> อย่าลืมกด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  Subscribe ให้เด้อมีโอกาสจะมาเที่ยวใหม่มาเที่ยวหน้าในคล่องตัวแน่นอนแหละแต่ว่าเฮาก็จะไปหลายๆบ่อนสถานที่ด้วยกันนี่คือเป็นการลองผิดลองถูกในการใส่เส้นทาง MRT รถไฟในกรุงเทพมหานครและก็ อี อ่า บี ที เอส ก็ถือว่า อ่า คุ้มค่าคุ้มราคาในการเดินทาง หนึ่ง ประหยัด สอง ประหยัดมีสองแบบคือ หนึ่ง ประหยัดเวลา สอง ประหยัดเงิน ราคากันเอง ไปมาสะดวกสบายง่าย อาจจะซื้อปี้ยืนตลอดกะยามันบ่เป็นหยัง เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนาะท่านผู้ชม เอาละ <laughs> นี่ก็เริ่มรู้สึก อ่า ดีใจหลายๆ เอาอย่าลืมท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แน่ และก็อย่าลืมติดตามในคลิปต่อไป อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกด Subscribe เด้อ สำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันได้กด Subscribe กด Subscribe ให้แน่ และก็ด้วยการกดไลค์กดแชร์ อ้าวท่านผู้ชมขอบใจหลาย เดี๋ยวเราจะไปซอกรถ ตอนนี้คือสิซอกรถแหละ คันสิย่างไรก็บ่ไหวล่ะ ขาลอยแห้งแล้วท่านผู้ชม ต้องได้ซอกรถ น่าจะเป็นแท็กซี่บ่หรือว่าหยัง อ่า อันนี้เบิ่งตามตัวจริง นั่นแหละท่านผู้ชม ขอบใจ รู้สึกว่าดีใจที่ไปด้วยตนเอง เย้ <laughs> อ่ะ สบายดี ไป